ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะนี่นะคะขณะนี้เราก็ได้มาเห็นนะคะ ทุกคนก็อยู่ณจุดนี้นะคะ ก็กำลังผสมปูนนะคะ นี่นะคะเมื่อกี้เรานั่งอยู่ที่เต็นท์นะคะ
เลยเล็กกอดไม่ได้นะ
เมื่อเช้านะคะ ช่างทำงานนะคะก็
อาดใหม่นะครับเนี่ย คือหอบแห้งนี่คือผสมไปแล้วนะ
ช่างฉับปูกระเบื้องนะคะ ช่างปูกระเบื้องก็ นี่นะคะโอ้โหนี่นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
มาแก้งาน
นี่นะคะสีสวยมากเลยนะคะ
เอาใหม่ก่อน โอเค เมื่อกี้เมื่อกี้เทคเมื่อกี้คือ ลืมกดนะฮะเมื่อกี้นี่ลืมกดนะฮะเทคเมื่อกี้นะ
นี่นะคะ ทีนี้นะคะพอเรามาปุ๊บ เมื่อเช้านะคะไม่มีตัวนี้ให้เราเห็นนะคะแต่ตอนนี้นะคะให้เราเห็นแล้วนะคะตัวนี้นะคะนี่นะคะก็คือ
เหนื่อยไหมครับ
พัดลมนะคะนี่นะคะ
ไม่เหนื่อย
ก็แฟนนะคะเพราะฉะนั้นก็ แฟนใหม่นะคะบุกถึงบ้านลุงพลเลยนะคะ ทำงานตั้งแต่เช้านะคะไม่มีนะคะไม่มีพอช่วงสายมาเลยนะคะช่วงสายนี่ก็บุกถึงบ้านลุงพลเลยนะคะโอ้โหแต่ละคนก็ตอนนี้ก็เย็นกันแล้วนะคะ นี่นะคะ
ก็ดีนะมีคนอยู่กันเยอะ
เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าบ้างนะ
อืมนะคะก็สวยงามมาก
เมื่อกี้ช่างบอกว่าพักก่อนนะ เอฟ ซี
นั่งอยู่
โอ้พัดลม
ว่าจ้างพักก่อน
เนี่ยโอ้เราเจอพัดลมตัวใหญ่โอ้สวยมากเลย สีนี้สวยไหมย่าสีนี้สวยไหม
สวยสวย
เขาเรียกว่าสีเขียว ลายน้ำใช่ไหม
จ้าเพราะว่าย่า
งูเหลือมเลยเหรอ
เขียวงูเหลือม
เขียวงูเหลือมเหรอน้องก้าว โอ้โหเขียวงูเหลือมนะคะ
เขียวงูเหลือม
นี่นะ อ่ะนี่นะคะ
นี่นะครับเอาเอา
ไม่พอดีพอดีนี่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 คนเราอยู่นี่
เดี๋ยว
นี่
ว่าเอาซื้อครับ
พัดลมเราเจอพัดลมตัวใหญ่
นี่นะคะเอามาใหม่ๆเลยนะคะมาหมาดๆนะคะ
นะ เอฟ ซี ตอนนี้ช่างบอกว่าหยุดการผสมปูนไว้ก่อนสักชั่วคราวเพราะว่า
ช่วงบ่ายนี่จบแน่นอนครับจบแน่นอนช่วงบ่าย
นะคะ
มาที่นี่ก็คือ
ช่างขอพักก่อน
ย่าชิก็มาชมด้วยนะคะ
พิเศษที่แจ้งเข้ามานะครับ
ตอนนี้เที่ยงแล้วนะ เอฟซี
ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ
นี่นะคะวันนี้วันนี้คน
สนับสนุนพวกเราได้
น้องใจเอ็ม
พวกเรานะครับ
เดี๋ยวเราไปดูทางนี้นะคะเนาะ
ทำให้เหมือนการทำบุญกับพวกเรานะครับนะก็คือกดไลค์ให้พวกเราได้เดินต่อบนเส้นทางนี้
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ไปส่งคนทันเพชรนะ
แล้วเราเราสิให้บอกอัน เนี่ยครูว่าผู้ใดให้มาส่งบัตรนี้
ว่าบอกว่าชิดปากเออแอดชิดปากแปรเพื่อนไหนมาส่งมา
แอซิดปากแปรให้มาส่ง
ชุดขาวกับบ่มีบาดนี้สิเฮ็ดแนวใดล่ะ
อ่ะนี่นะคะ
อยู่น้ำกันกับบักดำบักดาน
โอ้ตอนนี้ก็แม่ครัวก็กำลังย่างปลานะคะ ย่างปลาเลยนะคะโอ้โหปลาตัวโตๆมากนะคะ มื้อนี้นะคะเนาะมื้อนี้นะคะ เนี่ยแม่ครัวก็กำลังขมักเขม้นในการทำอาหารนะคะ แม่ครัวก็จิตอาสานะคะ มาช่วยกันน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ นี่นะคะก็อ่ะ แต่ละท่านนะคะ
หน้าบ้านลุงพันธุ์ผักชนิดนี้น่าเอาไปปลูกนาลุงพลมากนะครับ นั่นก็คือ
ไปเป็นไปไปทั่ว
มี
สุดท้ายมาโผล่บ้านแม่กำไสถึงจำได้ ว่าผมก็ไม่เคยไปนะแถว
มันเริ่มต้นที่บ้านแม่คำใสนี่เอง
ให้มาโผล่ตรงบ้านแม่กำไสก็เลยพูดมาถึงนี่ได้ไงวะ
นี่นะคะก็แต่ละคนก็พักเหนื่อยนะคะถ่ายกันตั้งแต่เช้านะคะ อ่ะนี่นะคะก็
ตามที่เบสยังหลงได้
เราก็เห็นแล้วนะคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ